ชอบไหม
ชอบคนร้อง
ผมรู้สึก มี อะไรนะครับ
ชอบคชา
ฮะ ขอหนึ่งคนเป็นตัวแทนแล้วพูดออกมาดังๆ เอาไม่ได้ยินนะ ชอบคนร้อง แต่จะบอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้ร้องเพลงแบบนี้ครับ อีกเพลงหนึ่ง
มีความสุขเหมือนกัน
จ้า อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ แม่ผมชอบฟัง เอาตรงเลยแม่ชอบฟัง แล้วผมคิดว่า รุ่นเดียวกับแม่ผมรู้จัก เชื่อไหม
เชื่อ
เดี๋ยวไปลองฟังดู เฮ้ย ตรงนี้บอกเกิดไม่ทันไม่เชื่อ แต่จะบอกว่าดีใจมากที่เราร้องเพลงแบบนี้ไปแล้วเห็นแบบรอยยิ้มหลายๆคนที่แบบอยากฟังเพลงเก่าๆ เฮ้ยจริงๆตะกี้เราเห็น เกิดไม่ทัน โอ้ตาย เกิดไม่ทันวะซัน เกิดไม่ทัน โอ้โห
เกิดไม่ทันแต่เราไม่ทันเกิด
เสียงใครวะ บอกแฟนคลับโซ่ใช่ไหมนั่นไงนั่นไงนี่เลย ถ้าคราวหน้าเราเพลงแบบนี้มาร้องอีกฟังไหมครับ <laughs> อะไรนะครับ
ตกหลุมรัก
เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ออสการ์ด้วยเหรอ เข้าชิงสาขาอะไรครับ ตรงนี้บอก The Best is คชาข้างบนบอกเรียนยอดเยี่ยม ขอบคุณครับ เดี๋ยว
รับมอบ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 
มีรับมอบด้วยใช่ไหมขึ้นมา ผมขอกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับรางวัลเรียนยอดเยี่ยมที่ผมได้มา ขอสัญญานะครับว่าผมจะเรียนต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้นะครับให้เฮียไปพักดื่มน้ำปัสสาวะ
เดี๋ยว
ดื่มน้ำ
น้ำปัสสาวะ ยังไงนะเมื่อกี้ยังไงนะ
พอครับพอ
พอเราเลิกพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า
ก่อนอื่นนะครับเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้เพลงอะไรนะครับผมชื่อเพลง
โอ้โห
ผมเท่าที่ดูนะครับว่าทุกคนน่าจะร้อง
น่าจะรู้จักน่าจะร้องได้ด้วยครับ
อายุ ชื่อเพลงใจเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่รู้เกิดไม่ทัน
เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงใจเดียวถ้าที่ผมดูมานะครับชื่อใจเดียว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดไม่ทัน
เพราะว่า เพลงใจเดียวนะครับคือเฮียครับเฮียคชาร้องคิดว่านะครับทุกคนเฮียคชาได้ เฮียคชานะครับได้มอบเพลงนี้นะครับให้
มันกินใจอ่ะ
ใจเดียว
สักที
เพลงนี้ครับเฮียได้มอบให้ทุกคนนะครับเฮียมีใจดวงเดียวนะครับที่จะมอบให้
แฟนคลับทุกคนเลยครับผม
แต่แฟนคลับทุกคนนะครับจะมีใจดวงเดียวกันหรือเปล่า
มีดวงเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าการทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ยากมากเลยครับ
คือยากมากไม่เหมือนกลับไปยืนเคารพธงชาติหน้าเสาธงมันยากกว่าเยอะนะครับคือถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปนะครับพิงกับคิวต้องขอโทษจริงครับเพราะเป็นครั้งแรกของเรา
ขอโทษด้วยนะครับกราบขอโทษด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง
คนเดียวนะครับคนเดียวครับคนเดียวคนเดียว เอา <laughs> จะเอาถ้าเอากันอย่างนั้นมันจะ
มันเกินไปนะ
ผมคิดว่ามันจะไม่ดีนะครับที่นี่มันอาจจะ เดี๋ยวถ้าเกิดถอดปุ๊บต้องมีฉอขึ้นมานะฉอ
ฉอ18 บวกนะครับ
โอ้ มาเล่ากันเลย เอาละครับคือตอนนี้นะเคนมาอยู่นี่เคนไม่รู้เลยว่าบัตรราคามันมีเท่าไหร่บ้างเคนอยากรู้จริงครับบัตร500ครับผม วันนี้นั่งฟรีกันหมดเลยเหรอครับ วันนี้คืออ๋อไม่
ได้บัตรฟรีกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฟรีกันหมดเลย บัตร1,100ครับ
ทำไม1,000อยู่ข้างบน
1,100เนี่ย1,100อยู่ข้างบน
ตรงนี้ต้องเท่าไหร่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับตรงนี้นะครับคือคิวลงไปนวดพี่เขาหน่อยคิว
ได้
ไม่จริง
ต้องบริการพิเศษนะ
ไม่ลงไปนวดหน่อยผมหน่อย เปล่านะครับทุกบัตรทุกราคานะครับ อ๋อ700
อ๋อ700
700นะครับถือว่าเป็นการเดินทางในเส้นทางพอเพียงจริงๆครับ เป็นการเดินที่ ผมขอขอบคุณนะครับแต่เป็นการแต่บางครั้งชีวิตเราก็ต้องเดินเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบ้าง ก็ไม่น่าเดินตรงกลางนะครับ โอ้แต่ถ้าถามนี่โอ้ถ้าด้านหน้านี่เบี้ยวมาเยอะเลย
เที่ยวมาเยอะเลยอ่ะ
ก็ แล้วมีบัตรเท่าไหร่ครับมี700ครับ1,100
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไปแล้วครับ1,100ครับ 1,100 1,100แล้วครับ1,100แล้ว
1,500
1,500ครับ
1,500ครับ1,500
1,500นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดี
แล้วมีอะไรอันนี้ด้านหน้าเท่าไหร่ด้านหน้าเท่าไหร่
ด้านหน้านี้เท่าไหร่เอ่ย2,000
สองเอาทำไมนู้นด้านนู้นบอก4,000เอา
อ้าวยังไงเนี่ย
2,000นะครับ 1,500แล้วตรง
2,000 ตรงกลางนี่อะไร
1,700นะครับ
1,700 นะครับ
อ๋ อ2,000ตรงนี้ใช้บัตรรถป่ะครับทำไมได้นั่งด้านหลัง2,000ได้นั่งด้านหน้าเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับบัตรไหนราคาไหนเคนจัดเต็มหมดครับ
พูดไม่ออกเลยทีนี้
รู้ว่าเงินที่ได้มาแต่ละบาทมันยากนะครับมันยากที่จะได้มา เคนเห็นใจนะครับเคนเห็นใจเคนอยาก
ก็อยากจะทำให้มันคุ้มค่าไง
คุ้มค่าที่สุดนะครับ ขอบคุณค่า พี่ครับเชิญครับเชิญครับ ผมขอโทษได้เลย ขอตามไปที่บ้านเลยนะ
นวด
พี่ครับ
มันมาอีกแล้ว
มาแล้วครับ
นี่เราเดินทางหรือเปล่า
ร้อนนะครับร้อน
น้องเราทำไงอ่ะ
เรื่องนี้ครับต้องขึ้นอยู่ที่ตัว ของตัวเอง ไม่สามารถถ่ายทอดให้กับใครได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสองพิธีกร เฮ้ยเอาจริงๆอย่าไปอวย เอาอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาดูน้ำท่วม
เอาหน้าเอาอีก
อะไรนะครับ เอาได้เหรอครับ
เราไม่ได้จ้างไม่เชิงว่าจ้างหรอกเพราะไม่มีตังค์ให้
ครับ
แต่เรามาไม่ได้มาใช้เป็นพิธีกรอย่างเดียวเรามีเอามาใช้ไปทำอย่างอื่นด้วย
เอาแล้วไง